มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จัดงาน WU Freshy Awards สองพันยี่สิบสี่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก ภายในหอประชุมใหญ่ อาคารไทยบุรี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เมื่อช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เป็นประธานในพิธี ท่ามกลางเสียงเชียร์และกำลังใจจากเพื่อนนักศึกษาที่มาร่วมงานอย่างคับคั่ง ในปีนี้มีนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งให้ความสนใจสมัครเข้าร่วมประกวดถึง สี่สิบห้า คน จากหลากหลายสำนักวิชา
ไฮไลท์ปีนี้ก็คือเพราะว่ามาในธีมของ Civilization ซึ่งเป็นธีมที่อยู่ในพศ สองพันห้าร้อย เป็นยุครุ่งเรืองของในด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านของการแต่งกายในวันนี้ นะคะ ก็คือ ในกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็จะมีหลายชมรมมากๆที่จะมาร่วมสร้างสรรค์ ก็คือที่ผ่านมาก็คือทำงานก็คือตลอดทั้งปีเลยแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยมาก แต่ก็รอวันนี้แล้วรู้สึกว่าจากที่น้องๆได้ซ้อมกันมาก็คือน้องๆเต็มที่มาก ก็คือรู้สึกปลื้มปริ่มมาก แล้วก็อยากให้วันนี้ น้องๆให้ทำให้เต็มที่
สำหรับผลการประกวด WU Freshy Awards สองพันยี่สิบสี่ ได้ผู้ชนะการประกวดในแต่ละสาขาดังนี้ ตำแหน่ง Miss WU Freshy Awards สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ นางสาวกนิษฐาจันประสิทธิ์ หรือน้องแอปเปิล นักศึกษาสำนักวิชาครุศาสตร์และศิลปศาสตร์ ตำแหน่ง Mister WU Freshy Awards สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ นายปัณวิทย์จิรโชติธำรงกุล หรือน้องไนท์ นักศึกษาสำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์และตำแหน่ง Pride WU Freshy Award สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ น้องสีน้ำ พจงศักดิ์ลิมเซ็ง จากสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร กิจกรรมในครั้งนี้มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของผู้เข้าประกวดในหลายด้าน อาทิ ด้านบุคลิกภาพ ด้านทัศนคติในการทำงาน ความกล้าแสดงออก การพูด การใช้ความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงทักษะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งผู้ชนะการประกวดจะได้เป็นตัวแทนของนักศึกษาในการทำหน้าที่นักศึกษาสื่อสาร และสร้างภาพลักษณ์อันดีให้แก่มหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังเป็นการทำประโยชน์ให้แก่สังคมและส่วนรวมต่อไป
วันนี้เป็นกิจกรรมดาวเดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนักศึกษาเป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมด และแน่นอนครับ เมื่อนักศึกษาเป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมด มันจะตรงกับค่านิยมของมหาวิทยาลัย ซึ่งค่านิยมของมหาวิทยาลัยมี ห้า ประการก็คือรักชาติกตัญญูรู้วินัยใจอาสาพัฒนาภาวะผู้นำ ส่วนที่นักศึกษาได้มากที่สุดก็คือเรื่องของเป็นภาวะผู้นำ ด้านใจอาสาของคนเข้าร่วมหรือว่าผู้เข้าประกวดนะครับ ทุกส่วนจริงๆทั้งค่านิยมทั้งห้าประการนักศึกษาได้หมดครับ ฉะนั้นเราจึงส่งเสริมแล้วก็พัฒนาให้นักศึกษาได้ครบในทุกๆด้านในทุกกิจกรรม แต่มีความเข้มข้นไม่เท่ากันนะครับ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมหลักครับที่นักศึกษาทำมาตั้งแต่ต้น เราจึงพัฒนาทักษะให้นักศึกษาเป็นผู้ประกอบการ รู้ว่าจะได้อะไรจากตัวกิจกรรมบ้าง แล้วเขาจะต้องพัฒนาหรือส่งต่อน้องๆยังไง เจ้าหน้าที่อาจารย์ก็เป็นแค่โคชชิ่งคอยที่จะดูแลให้คำปรึกษาเพียงแค่นั้นเองครับ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกๆคนนะครับ นักศึกษาได้ร่วมในทุกๆกิจกรรม และนักศึกษาก็จะได้รับพัฒนาค่านิยมและก็ทักษะไปพร้อมกันครับ